เป๊กตาเสือ เป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมาและสร้างนิทานประกอบเท่านั้นจ้ะ ไม่ได้เป็นของกายสิทธิ์ตามคำเล่าลือกันจ้า ส่วนกายสิทธิ์ที่อยู่ในดวงแก้วหรือในคดต่างๆนั้นที่กำลังจะไปวางนั้นแต่ในระดับบรมจักรพรรดิ บางที่แผ่นดินใบบัวนี่ไงวันที่สิบตุลาคม ดวงแก้วแล้วก็จะมี กายสิทธิ์ก็จะเป็นกายละเอียดนะ
อ๋อ
สวยนั่ง สมาธิจะตรงอันนี้เราฝันในฝันเป็นตุเป็นตากันนะ
ครับ
เดี๋ยวจะ ฟิตขึ้นมาลุยกันอีก กายสิทธิ์อยู่ในดวงแก้วหรือในคดต่างๆก็เป็นกายละเอียดที่สำเร็จด้วยอานุภาพของบุญของมนุษย์ในยุคนั้นๆคือเกิดมาบ่มีพ่อบ่มีแม่นะ
อืม ครับ
แบบโอปติกะปุ๊บ
อ๋อ
ขึ้นมาเลย แล้วก็ก็จะมีเรือน โอ้นี่นะเอาอีกละ
อ้าว
มันก็จะทุกที
นี่
อืม นี่เพิ่งได้ครึ่งหน้า
ไม่เป็นไรครับ บรรยากาศกำลังดีครับ
โอ้คือเรื่องมันอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะมองครูผู้ใหญ่อะไรอีก เพียนเพียนแต่จริง
หาฟังไม่ยาก
ก็คุณยายท่านเล่าให้ฟังอ่ะ ว่าแก้วตรงนี้คุณยายทองสุขได้มานะ เขาเขาเขาเอามาให้คุณยายทองสุขนะ
ครับ
ท่านก็มานั่งหลับตา อ๋อ กายสิทธิ์ดวงนี้ แต่เดิมเรือนเขาใหญ่กว่านี้
เออ
อ่า เรือนใหญ่กว่านี้นี่ ตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ ประกาศปะพุทธเจ้า
ครับ
ตรัสรู้เนี่ย ดวงแก้วนี่กลิ้งเข้าไปอยู่ตรง
เออ
รัตนบัลลังก์อยู่ข้างใต้นั่น
เออ
อืม แล้วก็มาถึง โยมคนโยมคนนี้เขาก็มีบุญนะ
ครับ
คนที่ เอามาให้คุณยายทองสุข
ครับ
คุณยายทองสุขท่านก็มีบุญคือเขาอยากจะมาอยู่กับคุณยายทองสุขเขาก็เลยมาอยู่ในเรือน ดวงเล็กๆนี่ครูผู้ใหญ่อย่างท่านได้เห็นนะ
อ๋อ
ดวงเล็กๆแล้วเขาก็เลย ถวายคุณยายทองสุข
อ๋อ
สำแดงปั้น
ครับ
ที่ คน เกี่ยวกับเรื่องการบูชาข้าวพระเนี่ย
ครับ
มา เขาอยากจะมาอยู่กับผู้ที่เข้าถึงธรรมกาย
อืม
ธรรมกายเนี่ย
ครับ
เอาของคุณยายอาจารย์ของเราท่านก็จะมีนะ ท่านก็จะพกติดตัวแล้ว ครูผู้ใหญ่สมัยมาเรียนธรรมะใหม่ๆก็ท่านก็ชอบฟัง ตื่นเต้นจะไปหา นี่เดี๋ยวก็ไปหาหามา ไม่ท่าน ดวงมันจะขุ่นขุ่นโอ้แต่ก่อนก็จะได้ดวงก็นานนี่นะ หืดขึ้นคอไม่เหมือนสมัยนี้หรอก แจกกันเป็นว่าเล่น นี่ขนาดนี้ ก็ขุ่นๆนะ คุณยายอาจารย์ของเราเนี่ย ท่านก็จะเอามาใส่ภาชนะแล้วท่านห่อสวยดีเลย อ๋อใช้เข็มกัดรัดมันพอดีครูผู้ใหญ่พยายามทำอย่างท่านคือแกะเอามาใหม่ แล้วห่อไปทิ้ง ในสุดก็ต้องส่งคืนไปให้ท่าน ทำทุกทีเลย เออคุณคุณนี่นะไม่กี่เดือนเนี่ยคิดถึงทีก็ไปขอคุณยายคุณยายขอดูหน่อย ท่านก็จะเอาออกมาให้ดูมันใสอ่ะ
โอ้
เออมันใสแบบมีแสง
โอ้
แปลกดี
ครับ
ยายไว้ทำอะไรเนี่ย ก็ทำยาไปด้วยกันท่านว่างั้น
โอ้
อืมเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปเยอะแยะ มีอยู่หลายระดับ ในยุคใดมนุษย์มีศีลมีธรรมมากกายสิทธิ์นี่ก็จะเกิดขึ้นมาก แล้วก็ผู้ที่จะครอบครองได้ก็จะต้องมีบุญ อย่างอย่างเมื่อวานเล่าให้ฟังไงไหมจ๊ะ มาอยู่ในมะม่วงลูกเล็กๆลูกแค่เนี้ย เดินผ่านไปหล่นตุ๊บโดน ศีรษะเอ้ยไอ้มะม่วงลูกนี้มันเจ็บจัง ตอนหล่นข้างหน้า แค่แค่เนี้ยแค่ เป็นมะม่วงเป็นหิน นี่ไม่จะไม่ต้องผ่านเวลาเป็นล้านปีแล้ว แค่อายุมะม่วงฟุต นี่ แล้วถ้าพญามารเขาปัดนี่นะ ฟุตจะไปลงลูกที่มะม่วงลูกที่ มันถูก กระลอกกินไปครึ่งลูก มันก็จะเป็นหินอยู่ครึ่ง ครึ่งก้อนอะไรเงี้ยแล้วก็มีรอยแหว่งของ ปากกระลอกกินมะม่วง เออ อืมเอาไว้ดูซับ ตามสมบัติพระเดชพระคุณหลวงปู่นี่ท่านจะใช้ดวงแก้วนี้นะ ไปปรับปรุงผลหมากรากไม้นี่นะ ให้มีรสโอชาเนี่ย นี่
น้อยหน่อยครับ
ไม่ได้เดี๋ยวเป็นเคสแรก สามวัน กายสิทธิ์ที่เอาไว้ทำวิชาก็มาจากที่ละเอียดส่งต่อกันไปอยู่ในเรือนต่างๆไม่ได้มาครอบครองแล้วก็คนทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำใจให้บริสุทธิ์มากๆกายสิทธิ์ก็จะยิ่งมีอานุภาพจะช่วยเสริมบารมีให้กับผู้ที่ได้ครอบครองอย่าง